สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนบ้าน ยูทูป ครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับการดำเนินงาน โครงการช่วยผู้ปกครอง สองพัน ต่อนักเรียน หนึ่ง คน อันนี้ข้อมูลอย่างเป็นทางการนะครับ เป็นหนังสือสั่งการจากสพฐมายังผอ.เขต ทุก เขตทั่วประเทศไทยนะครับ ก็มีแนวทางการ ดำเนินการที่มากมาย จะอธิบายในคลิปเดียวนี้ในระยะเวลาสั้นๆไม่ได้ ก็อธิบายในบางประเด็นก็แล้วกัน ก็ในกรณีเรื่องผู้ปกครองจะได้รับเงินนะครับ ตามหนังสือสั่งการ จากสพฐมายังผอ.เขต ผอ.เขตทุกผอ.เขตพื้นที่การศึกษาทุกเขตต่อไปก็จะได้แจ้งมายังโรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับ ได้รับทราบแนวทางการดำเนินการ เอาเรื่องโอนก่อน เรื่องการจ่ายเงินก่อน การจ่ายเงินนี่ ผู้ปกครองจะได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีนะครับจะได้รับการโอนเงินเข้าบัญชี กรณีผู้ปกครองไม่มีบัญชีธนาคารให้ใช้บัญชีนักเรียนก็ได้ แต่ว่าผู้ปกครองจะต้อง หมายเหตุ หมายเหตุลงใน สำเนาบัญชีเงินฝากของนักเรียนนะครับ กรณีผู้ปกครอง ไม่มีบัญชีเงินฝากธนาคาร ให้ใช้บัญชีเงินฝากธนาคารของนักเรียนแทนได้ โดยผู้ปกครองหมายเหตุในสำเนาสมุดคู่ฝากธนาคารของนักเรียนนะครับ นั่นหมายความว่าวิธีการจ่ายเงิน สองพัน นั้น แน่นอนครับจ่ายเข้าบัญชีผู้ปกครองนักเรียน สองพัน บาทต่อนักเรียนหนึ่งคน และกรณีผู้ปกครองไม่มีบัญชี ให้ใช้บัญชีนักเรียนได้ นะครับ แทนได้นะครับ แล้วทีนี้ การโอนเงินนี่ หลายคน มีความกังวลว่าโอนเข้าไปโรงเรียนแล้วจะไม่ได้ครบ โครงการนี้ไม่มีการจ่ายไม่ครบนะครับเพราะว่า มันเป็นเงินกู้ โอนโอนครบอย่างเดียว ทีนี้ คำว่าการโอนงบโอนงบไปโรงเรียนน่ะ มันเป็นการบริหารจัดการของระบบราชการเขา ซึ่งการโอนงบไปโรงเรียนเนี่ย มีสอง สองอย่างนะครับ มีทั้งโรงเรียนที่ไม่ถูกโอนงบไปโรงเรียน และโรงเรียนที่ถูกโอนงบเข้าโรงเรียน มันมีสองแบบ แบบที่หนึ่ง โรงเรียนไม่ถูกโอนงบไปโรงเรียนเลยงบนี้จะไม่โอนไปโรงเรียนเลย แต่งบนี้จะถูกโอนจากสปท มายังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เสร็จแล้วสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาโอนเข้าบัญชีผู้ปกครองโดยตรง ในกรณีโรงเรียนนั้น ไม่ใช่หน่วยเบิก อันนี้เป็นภาษาราชการครับ ถ้าโรงเรียนไหนไม่ใช่หน่วยเบิกเขาจะเก็บเฉพาะหลักฐานก็คือบัญชีธนาคารผู้ปกครองสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้ปกครองสำเนาบัญชีธนาคารผู้ปกครองส่ง ไปยัง สำนักงานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เมื่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้รับงบประมาณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจะโอนเข้าบัญชีผู้ปกครอง นะครับแบบนี้นะครับ ทีนี้มีอีกรูปแบบหนึ่งกรณีโรงเรียนเป็นหน่วยเบิกเป็นหน่วยตั้งเบิก โรงเรียนจะมีสองระดับ ระดับไม่ไม่ใช่เป็นหน่วยก็ส่งเฉพาะเอกสารไป สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาก็รอโอนให้สำนักงานเขตโอนให้ผู้ปกครองแต่ถ้า โรงเรียนใดเป็นหน่วย หน่วยตั้งเบิกหรือว่าหน่วยเบิก โรงเรียนนั้นจะต้องเปิดบัญชี นะครับตามหลักการของเขามันมีอยู่เปิดบัญชีเสร็จแล้ว จะมีการโอนงบประมาณที่ใช้ในโครงการนี้เข้าบัญชีของโรงเรียน นะครับ เสร็จแล้วโรงเรียนก็จะโอนเข้าบัญชีผู้ปกครองโดยตรง และหากผู้ปกครองไม่มีบัญชีก็ใช้บัญชีนักเรียนแทน ได้ นะครับ แล้วก็เงินนี้ไม่มีการว่าโอนไม่เต็มโอนเต็มแน่นอนเพราะมันเป็นเงินกู้นอกจากนั้นหากมีเงินเหลือ หน่วยที่หน่วย หน่วยที่ทำหน้าที่โอนเงินให้นักเรียนนี่ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานพื้นที่เขตการศึกษาหรือโรงเรียนถ้ามีเงินเหลือก็ต้องส่งเงินคืน ให้กับงบประมาณต่อไปส่งเงินคืนไปยังสพฐสพฐก็ต้องเอาไปคืนกระทรวงการคลังต่อไปอันนี้เป็นเงินกู้มานะครับ นี่ครับทั้งหมดก็คือการอัปเดตข่าวสารนะครับ ส่วนวันที่โอนยังต้องรอข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ก่อนหน้านี้ โฆษกกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยว่า คาดว่าจะโอนได้ โอนเข้าบัญชีผู้ปกครองได้คาดว่าจะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดสิงหา อันนั้นคือการเปิดเผยออกมาล่วงหน้าอย่างไม่เป็นทางการส่วนการโอนจริงๆอย่างเป็นทางการต้องรอฟังตามระบบอีกครั้งมีหนังสือสั่งการมาถึงพื้นที่ต่อไป นะครับ สำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ